ปรากฏการณ์แอนิเมชันครั้งใหม่ เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ที แอนด์ บี Media Global ผู้สร้างแอนิเมชันชื่อดังอย่างเชลดอนที่เคยออกฉายไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศทั่วโลก ร่วมกับ Lift Studio ทีมสร้างแอนิเมชันไทยที่มาช่วยกันออกแบบตัวละครสุดน่ารัก และการร่วมมือครั้งสำคัญกับสตูดิโอชื่อดังจากจีน ซี ซี ที วี Animation Group และ Base Media ผู้สร้างกังฟูแพนด้าร่วมด้วยทีมผู้สร้างระดับโลกจากฮอลลีวูด แอนดรูว์ กอร์ดอน Executive Producer ผู้สั่งสมประสบการณ์กับแอนิเมชันสตูดิโอระดับโลกอย่างพิกซาร์ อาร์ทูโร เฮอร์นันเดส ผู้กำกับผู้คร่ำหวอดในวงการแอนิเมชันฮอลลีวูดมากว่า ยี่สิบเจ็ด ปี จิลเลียน เบอร์โร นักเขียนบทภาพยนตร์ ผู้อยู่เบื้องหลังการ์ตูนแอนิเมชันขวัญใจเด็กๆ ฟาบริซิโอ มันซิเนลลี่ music composer ระดับโลก ผู้ประพันธ์ดนตรีให้กับภาพยนตร์ฮอลลีวูดมาแล้วมากมาย นี่คือการผนึกกำลังครั้งสำคัญ สู่ความภาคภูมิใจของคนไทย ที่ได้เป็นหนึ่งใน สิบสอง ภาพยนตร์แอนิเมชันจาก สามพันสี่ร้อย ผลงาน ที่ได้รับเลือกเป็น Annecy Selection ในงานเทศกาลภาพยนตร์แอนิเมชันนานาชาติ สองพันยี่สิบสี่
I am so proud of this movie. I think one of the things that I'm so excited about is to, to get it out there. And that's what I'm really looking forward to, is for our audience to really discover what this is.
และนี่คือการร่วมมือครั้งสำคัญที่จะพาแอนิเมชันไทยก้าวไปสู่ระดับโลก